仮面ライダーセイバーが過去の仮面ライダーと初のコラボ。
みんな久しぶり。俺天空寺タケル。
なんと kamen rider ghost と共演しちゃいます。
トマ、一緒に戦おう。
ああ。
変身。
kamen rider saber ghost。
東映特撮ファンクラブで配信決定。
命燃やすぜ。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโช คุณธรรมเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องบันเทิงนะครับผมในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ spin off ภาคใหม่ Kamen Rider Saber X Kamen Rider Ghost นะครับผมซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันระหว่าง Mask Rider Saber และ Mask Rider Ghost นั่นเองนะครับผม ซึ่งสาเหตุที่พวกเขามาเจอกันได้เพราะคนเขียนบทคนเดียวกันนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวใน spin off จะเป็นไงก็ยังไม่รู้เนื้อเรื่องครับ แต่ก็ไปวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าเป็นไงมีอะไรบ้างไปดูเลย เปิดมาด้วยเราตัวละครจากซีรีส์ Mask Rider Ghost ที่พวกเราคุ้นเคยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่งก็จะมี ในรูปนี้ก็จะมีเทนคุจิทาเครุหรือมาสค์ไรเดอร์โกสพระเอกนี่เองจากซีรีส์โกสแล้วก็ คุณอุนพิธีกรรายการเวทีทอนทุยไม่ใช่ละโอ้โหหน้าเหมือนแล้วเกิด ไอคนนี้คือคุณจาเบลอดีตไอพวกทหารกัมมาที่เป็นตัวร้ายนะครับผมที่กลับตัวกลับใจมาเป็น หลวงพี่ในไอ้นักบวชในวัดไดเทโกจินะครับผม มาในรูปนี้นึกว่าคุณอุ่นที่เป็นพิธีกรรายการเวทีทองเลยในช่องโอพอยหน้ามันขายกัน ซึ่งทั้งสองคนนี้เหมือนกำลังคุยโทรศัพท์กับใครอยู่ก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องรอดูว่าก็ต่อไปว่ามันยังไงกันแน่ ต่อมาคือฟุคามิคานอนผู้เป็นน้องสาวของฟุคามิมาโคโตะหรือมาสค์ไรเดอร์สเปกเตอร์นะครับ หรืออีกชื่อนึงคือคุณหมอไซโยสหรือคิราเมคิงจากคิราเมเจอร์เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่คนละเรื่องละคนแสดงคนเดียวกันแต่คนละตัวคอยกันเว้ย ซึ่งเธอกำลังจะโดนไอ้เจ้าเดซาที่โผล่มายังใจไงไม่รู้กำลังจะ ATR เฮ้ยไม่ใช่กำลังจะมาทำร้ายเธอแล้วนะครับผมเฮ้ยสเปกเตอร์น้องสาวมือกำลังจะโดนไอ้เจ้าเดซา ATR แล้วช่วยน้องหน่อยแล้ว หน่อยมึงกล้าดีไงที่มา ATR น้องสาวกูเนี่ยเจอเดลลี่โอเมก้าได้แม่งเลยตีแด่มัวแล้วมัวแล้วมัวแล้วเฮ้อ ฉะนั้นเทนกุจิทาเกรุผู้เป็นเพื่อนของพี่ชายของคานนอนใจจึงต้องไปช่วยเธอ จากเดซาร์ได้ แต่ก็ได้เจอกับไอ้เจ้าคามิยามะโทมะหรือมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์เจอกันโดยบังเอิญแน่ๆ แต่เจอกันยังไงไม่รู้ จึงทำการร่วมมือกันและแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์โกสและมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์เข้าต่อสู้กับเดซาร์นั่นเอง แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าเซเบอร์มีร่างใหม่ด้วยที่ได้รับการสืบทอดพลังมาจากมาสค์ไรเดอร์โกสจนกลายเป็นมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์โกสอิจิโรคุนั่นเอง เรียกชื่อเรียกยากจัง อ๋อมึงขยันมีร่างใหม่นะเนี่ยเซเบอร์ ซึ่งโอ้ร่างดีแม่งย้อมาจากไอ้เจ้าดาวิงดามาชิของโกสเลยนี่หว่า แต่ก็ดูเท่ดีนะ ซึ่งร่างนี้น่าจะใช้ไอ้โกสอิจิโรคุวันเดอร์ไลบุ๊กในการแปลงร่างนะครับผม เซเบอร์จะใช้ร่างนี้ในการ combo ร่วมกับมาสค์ไรเดอร์โกสเกรฟูดามาชิในการจัดการจากไอ้เจ้าเดซาร์เนี่ย ซึ่งร่างนี้จะมีความสามารถยังไง เห็นเอารูปหน้าวีรชนมาแปะๆตามตัวนี้อย่างกับโกสเกรฟฟูเลย ไม่รู้จะใช้พลังพวกวีรชนทั้ง 15 คนได้หรือเปล่า ซึ่งเนื้อเรื่องจะกาวและฮาขนาดไหน ก็ต้องติดตามกันใน Mask Rider Ghost X Mask Rider Saber ได้ในแอป TTFC นะครับผม ก็จบกันไปแล้วสำหรับ การวิเคราะห์เจาะลึกหรือเปล่าก็ไม่รู้เกี่ยวกับไอ้ spin-off ภาคพิเศษ Saber X Ghost นะครับผม ช่วงนี้ตัวเอกขยันทำเหลือเกินนะ spin-off นี่เวลาจะไปฝั่งไรเดอร์แม่งโอ้ spin-off เยอะชิบหายของ พวกเซนไตก็ด้วยนี่เนี่ยเฉพาะไอเซไคเจอร์ spin-off ภาคเซไคเรสนั่นนะ ก็นะปีนี้เป็นฉลองครบรอบของฝั่งเซนไตก็ฝั่งไรเดอร์ด้วยนั่นเนี่ยก็เลยจัดเต็มมันเลยแต่ว่าเมื่อไหร่จะมีไอ้หนังรวมญาติเนี่ย หลายคนบอกว่าโอ้ยไอซีรีส์โกสนี่น่าเบื่อส่วนซีรีส์เซเบอร์ก็พอดูได้เถอะนะ ก็ไม่ได้แย่กว่าโกสเนี่ยแต่สำหรับผมโอ้ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะสองซีรีส์เรื่องนี้โดยเฉพาะซีรีส์โกสเนี่ยก่อนที่จะได้ดูซีรีส์โจภาคไทยนี่ต้องดูไอซีรีส์โกสภาคไทยจบก่อนเนี่ยคือดูซีรีส์โกสแบบดูต่อเนื่องทุกวันเลยนะผม ดูแบบจริงๆก็ไม่ง่วงไม่น่าเบื่อเหมือนหลายคนเขาบอกเลย ที่จริงมันก็ไม่ได้ง่วงไม่ได้น่าเบื่ออะไรกันนั้นแต่ว่ามันเป็นความชอบของผมแล้วซีรีส์เรื่องนี้ก็เนื้อเรื่องดีหน่อยนะจะว่าดีหน่อยถ้าบอกว่าดีมากเดี๋ยวโดนด่าว่า ไอ้ ว่ามึงบ้าเปล่า สำหรับผมถือว่าสนุกนะเรื่องนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเถอะนะ พอดูได้และก็ชอบร่างฟอร์มต่างๆของโกสด้วยนะครับผมและที่ชอบมากสุดในซีรีส์โกสก็คือน้องคานอนจากซีรีส์โกสแหละน้องสาวสเปกเตอร์ น่ารักดีน่ารักกว่านางเอก อีกด้วยไอ้ภาคนี้ ส่วนในซีรีส์เซเบอร์นี่ก็เหมือนเป็นทั้งซีรีส์ Ghost 2.0 แล้วก็ซีรีส์ Zero One 2.0 เลยคือมีจุดด้อยของซีรีส์ Zero One นี่เป็นแกนหลักเลย มาปรับปรุงในเนื้อเรื่องของมันได้ดูดีกว่าไอ้ Zero One อีก ก็ดูไม่ออกว่า Zero One นี่ดูง่อยดูแย่ยังไงแต่ก็ตั้งแต่ ถ้าให้เลือกระหว่างซีรีส์เซเบอร์กับซีรีส์ Ghost ว่าเรื่องไหนที่ผมชอบมากที่สุด ก็แน่นอนแล้วก็คือซีรีส์เซเบอร์นั่นเองก็เพราะมีไรเดอร์เยอะกว่าของ Ghost อีก ปกติผมก็ชอบซีรีส์ไรเดอร์ที่มีไรเดอร์เยอะๆอยู่แล้วนะผมไอซีรีส์ไรเดอร์น้อยนี่ผมก็ชอบดูนะแต่แค่ไรเดอร์น้อยไปหน่อยไม่จุใจเลยนะ ชอบเยอะๆมากกว่าดีนะถึงแม้คนจะบอกว่าตัวละครเยอะเนื้อเรื่องยิ่งเละนะเถอะแต่โดยรวมนะเนื้อเรื่องถือว่าเข้มข้นเลยนะครับผม เหมาะที่จะเป็นซีรีส์ไรเดอร์ที่ขึ้นหิ้งเลยนะครับผม แบบคาบุโตะไก่มุกกับบิวอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม แถมมีเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือเกี่ยวข้องเยอะเลยเยอะกว่าของ Ghost เลยในซีเซเบอร์ก็ไปลองหาดูเอาเอง นะครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้คลิปยาวเช่นเคยนะครับผมโอ้เป็นชนเคอร์เลยเรา ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้ก็ว่าใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายว้าว อย่าลืมกดไลค์กดดิสไลค์ถ้าไม่ชอบกดแชร์กดติดตาม subscribe กดสั่งกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วมาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ